คุณผู้ชมคะการเมืองภายในสหรัฐเองกำลังมีกลุ่มที่ออกมาตั้งตัวเคลื่อนไหวกลุ่มใหม่นะคะประมาณเกือบ 2 ปีเต็มก็คือกลุ่ม Occupy Democrats นะคะบอกว่าตั้งเป้าหมายเพื่อที่จะคานอำนาจกับกลุ่ม Tea Party ซึ่งเป็นทางฝ่ายของพรรค Republican กำลังฉายภาพให้เห็นความขัดแย้งภายในสังคมอเมริกันอย่างไรวันนี้คิดยกกำลังสองกับอาจารย์สมเกียรติอ่อนวิมลค่ะ Occupy Democrats นี่ที่มาที่ไปยังไงคะอาจารย์
คือเนื่องจากว่า เมื่อปี 2011 หรือ 3 ปีที่แล้วเนี่ยเราจะได้ยินข่าวว่ามีกลุ่มประชาชนกลุ่มหนึ่งไปปิดถนนชุมนุมประท้วงอยู่ที่ Wall Street ที่นิวยอร์ก ก็เรียกชื่อกลุ่มว่า Occupy Wall Street ซึ่งเป็นชื่อถนน Wall นะครับที่ตั้งของพวกธุรกิจตลาดหลักทรัพย์อะไรพวกนี้ อีกปีหนึ่งถัดมาเนี่ยก็คือเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับปี 2012 ปลายปีนะครับ ก็มีกลุ่มประชาชนชาวเดโมแครตชาวอเมริกันเนี่ยก็ตั้งกลุ่มของตัวเองขึ้นมาแต่ว่าตั้งชื่อทำนองเดียวกันเลียนแบบ Occupy Wall Street ก็คือ Occupy Democrat
ถือว่าเป็นภาคต่อของ Occupy Wall Street ไหมคะ
มันก็ไม่เชิงเพียงแต่ว่าเป็นผลกระทบต่อเนื่องผลกระทบต่อเนื่องอย่างนี้ครับคือว่า ฝ่าย Republican เนี่ยซึ่งเป็นฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลประธานาธิบดีโอบามาปัจจุบันใช่ไหมพวก Republican เนี่ยเขาตั้งกลุ่มประชาชนสนับสนุน Republican ขึ้นมา มีคุณแม่ ซาร่าไพลินนะครับซาร่าเพลินนะอดีตผู้ว่า阿拉สกาเนี่ยเป็นหัวเรือใหญ่แล้วก็นำกลุ่มนี้เขาเรียก Tea Party นะครับ Tea คือน้ำชานี่เองก็คือว่าเป็นกลุ่มที่
ค่ะ
จะบอกพวก ริพับลิกันของตัวเองว่าเราหนุนเพราะฉะนั้นก็แปลว่าประชาชนที่อุดหนุนพรรคตัวเองสนับสนุนพรรคตัวเองเนี่ยรวมตัวกันเอง เพื่อทำให้พรรคตัวเองเนี่ยชนะให้ได้ <laughs> ใช่ไหมโอบามาเนี่ยชนะสมัยที่1แล้วก็นี่มาสมัยที่2
แสดงว่าตั้งขึ้นมาแบบนี้เนี่ย
เพื่อชนกัน
หวังผลล่วงหน้าก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดี 2014 2016
ก็เดี๋ยวอีก2ปีนะฮะ เดี๋ยวก็จะมีใช่ไหมแล้วก็สิ้นปีนี้ก็จะมีพวก
ค่ะ
midterm เลือกตั้งปัญหามันก็คือว่าเราพูดเฉพาะเนื้อการเมืองในอเมริกาก่อนก็คือว่าพรรครีพับลิกันเนี่ยอาจจะฉวยโอกาสในการเลือกตั้งสมัยหน้า ชนะโอบามาก็เป็นได้เพราะว่าประธานาธิบดีโอบามาเนี่ยมีปัญหามากขึ้น แล้วก็ล่าสุดเมื่อ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยประธานสภาผู้แทนราษฎรซึ่งคุมเสียงข้างมากของพวกรีพับลิกันอยู่ผ่านกฎหมายอะไรได้เนี่ยก็ฟ้องประธานาธิบดีโอบามา โอบามาถูกฟ้องนะครับว่าใช้อำนาจเกินขอบเขตในการจัดทำโครงการทางด้านประกันสุขภาพอะไรพวกนี้นะครับโอบามาแคร์เนี่ย แล้วโอบามาเองก็เริ่มมีความรู้สึก ว่าหวั่นไหว นะฮะ ว่าอาจจะคะแนนตกต่ำเพราะหนึ่งเพราะตัวเองเรียกว่าสดมากเกินไปแล้วก็สมัยแรกก็ไม่ได้มีผลงานมากและที่สำคัญนี่เราคุยกันลึกๆคนอเมริกันอาจจะไม่ยอมรับนะครับอย่างโจ่งแจ้งว่าลัทธิหรือความรู้สึกกีดกันผิวยังคงมีอยู่นะถ้าพูดเป็นภาษาอเมริกันก็คือว่า it is still alive and well แสดงให้เห็นว่าผิวขาวผิวดำมีปัญหาไม่เคยเลิกสักทีหนึ่ง
เป็นเรื่องใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้นช่วงนี้ด้วย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อ2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจผิวขาว
ค่ะ
ที่เมืองเฟอร์กูสันนะฮะนอกเมืองเขตชานเมืองของเซนต์หลุยส์รัฐมิสซูรีเวลาตามความคิดของคนอเมริกันธรรมดาเนี่ยจะเข้าใจเลยว่ามันกำลังพลุกพล่านเพราะฉะนั้นตำรวจผิวขาวไปยิง เด็กผิวดำตาย แล้วก็บอกว่าเห็นมันกำลังจะขโมยซิการ์ก็เลยโวยวายชุมนุมประท้วง
เกิดผลตามมาหนักมาก
เหตุการณ์ที่เฟอร์กิวสันเนี่ยแสดงว่าตำรวจโดยเฉพาะตำรวจผิวขาวเนี่ยยังคงดูถูกเหยียดหยามเด็กผิวดำไม่ว่าจะเกิดหรือไม่เกิดหรือจะพิสูจน์หรือได้หรือไม่ได้ในเรื่องเหตุผลที่เกิดก็ตามเรื่องนี้มันอาจจะเป็นเรื่องท้องถิ่นแต่มันสะท้อนว่าในระดับชาติเนี่ยผิวขาวผิวดำหรือความไม่เท่าเทียมกันยังมีอยู่
บททดสอบประธานาธิบดีโดยตรงเลยนะ
นั่น คนไม่ชอบประธานาธิบดีโอบามาเนื่องจากว่าผิวดำเนี่ย มีอยู่แต่ไม่มีใครพูดกันหรอกเพราะว่าเราถือว่าประเทศอเมริกาของเรานี้พัฒนาแล้วมองข้ามหรือว่าก้าวข้ามสิ่งเหล่านี้ไปแล้วที่จริงมันไม่ก้าวไม่ข้ามนะครับ
คนที่ไม่ชอบก็จะเป็นพวก Tea Party พวก Republican ใช่ไหมคะที่ส่งเสียงชัดเจน
Tea Party เขาก็คิดว่าเขาจะชนะแล้ว Tea Party ที่ซาร่าเพลินนะครับเคยเป็นผู้นำมาเนี่ย ก็มีคะแนนเสียงผ่านกฎหมายเสนอกฎหมายรายได้ในสภาเพราะว่ามีเสียงข้างมากโอบามานี่เหนื่อยเพราะว่าเป็นประธานาธิบดีแต่ไม่มีเสียงหนุนตัวเองมากพอในสภาเพราะฉะนั้นประชาชนฝ่ายเดโมแครตก็เลยเอาบ้างก็ตั้งกลุ่มเรียกว่า Occupy Democrat ขึ้นมา
แล้วคนที่มาเป็นแนวร่วมของขบวนการเนี่ยค่ะ
ก็ประชาชนทั่วไปพวกคนที่
Occupy Democrat คนผิวขาวผิวดำ
สารพัดนะครับแต่ว่าจุดมุ่งหมายก็คือว่าเขาสนับสนุน เขาเรียกว่า progressive Democrat Democrat ที่หัวก้าวหน้านำโดยท่าน ประธานาธิบดีโอบามาหนุนโอบามาสุดๆ .com มั้ง
ถ้าประเมินจากกระแสตอนนี้แล้วจะสู้กันไหวไหมคะกระแสของ Tea Party กระแสของ Occupy Democrat
Occupy Democrat ด้อยกว่า เขายอมรับว่าเขาตั้งกลุ่มกันขึ้นมาดูจะเป็นปึกแผ่นก็จริงแต่แพ้กลุ่ม Tea Party เพราะว่า Tea Party เนี่ยหนุนพรรคจนมีสสมากในสภาและผ่านกฎหมายได้เพราะหน้าที่ของ Occupy Democrat ตอนนี้คือว่าจะต้องพยายาม หนุนให้มีสส ให้มากขึ้นสสสวสมาชิกวุฒิสภาในการเลือกตั้งเนี่ยเดือนพฤศจิกาพวกมิดเทอมนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีเสียงข้างมากในสภามันก็ผ่านกฎหมายไม่ได้ประธานาธิบดีก็ได้แต่บ่นนะเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนั่งฟังประธานาธิบดีโอบามาพูดผ่านวิทยุหรือผ่านสื่อเนี่ยเขาจะทำอย่างนี้ทุกวันเสาร์นะครับเหมือนบ้านเราโอบามาบอกว่า ไอ้พวก รีพับลิกันนี่ก็ดีแต่ว่าพอโหวตเสร็จแล้วก็ไปเที่ยวนะหายหัวไปก็คือมันปิดสภาช่วงนี้ใช่ไหมมัน
ต่อว่าโดยตรงเลยนะ
ไม่ใส่ใจปัญหาที่เกิดขึ้นในมิสซูรีหรืออะไรคือว่า ถ้าพูดเป็นภาษาไทยแบบไม่สุภาพคือว่าหดหัวหนีหายนะแล้วเดี๋ยวก็จะมาอีกที
ฟ้องประชาชนนะคะ
โอบามาก็ฟ้องประชาชนเพราะฉะนั้นแล้วโอบามาเองก็กำลังเริ่มถูก คู่แข่งแต่มันก็พรรคเดียวกันนะครับรัฐมนตรีต่างประเทศของท่านนั่นแหละในสมัยแรกคือฮิลลารีคลินตัน
ฮิลลารีคลินตัน
ฮิลลารีคลินตันก็ที่จริงท่านก็สุภาพนะท่านไม่ได้ออกมาโฉงฉางแต่ท่านก็เริ่มออกหนังสือเล่มที่2บ้างอะไรบ้างแบบนี้ แต่โอบามาก็ไม่มีสิทธิ์จะเป็นตัวแทนพรรคอีกแล้วไงเพราะฉะนั้นหน้าที่ของ
ค่ะ
Occupy Democrat ก็คือว่าจะต้องให้ Democrat หัวก้าวหน้าแบบโอบามาเนี่ยอยู่ต่อให้คนอื่นที่หัวก้าวหน้าเข้ามาแทน ซึ่งเขาไม่ได้บอกว่า Progressive Democrat คนต่อไปจะหมายถึงใครนะครับแต่ก็แน่นอนละเราดูคนที่พอที่จะ สู้ได้แล้วก็ดูโดดเด่นก็จะเป็น นี่แหละครับคือฮิลลารีคลินตัน
ค่ะ
การเมืองอเมริกันเนี่ยผมดูจากประสบการณ์ของชาวบ้านอเมริกันธรรมดานะไม่ต้องไปเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับวอชิงตันดีซีหรือแคปิตอลฮิลล์หรือรัฐสภาเนี่ยก็ดูจากคนอเมริกันที่ผมรู้จักดูจากอารมณ์เขาเนี่ย เวลาเขาชอบโอบามาเขาก็ชอบจริงๆ เขามีความรู้สึกว่ามันชอบหาเรื่องกันอยู่เรื่อยชอบหาเรื่องโอบามานะฮะทั้งที่โอบามาเนี่ยทำงานแทบตาย แล้วถ้าดูตัวเลขคนว่างงานแล้วได้งานทำเนี่ยทุกเดือนเนี่ยประมาณ 200,000 กว่าคนได้งานเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนถึงตอนนี้เกือบ10 ล้านคนแล้วที่โอบามาพูดเมื่อวันเสาร์นะครับบอกว่าไอ้ก็ทำงานอย่างเงี้ยแล้วยังโดนด่าอีกพูดไปมันก็เหมือนกับประธานาธิบดีอาคิโนที่3ของฟิลิปปินส์เนี่ย <laughs> ที่แกจะบ่นว่าทำเท่าไหร่ก็โดนด่านะครับเพราะฉะนั้นก็ผมคิดว่าการเมืองอเมริกันเนี่ยก็ไม่พ้นใช้คำที่ไม่สุภาพหน่อยนะครับน้ำเน่า แบบ พรรคเขาพรรคเรา บ้านเราก็เจอแต่ของเขานะ่ะมันมีกฎเกณฑ์มีระเบียบนะการต่อสู้เนี่ยเป็นการต่อสู้แบบพลเมืองรวมกลุ่มอย่างสงบ แล้วก็ใช้ความคิดไม่ได้ใช้กำลัง
ค่ะก็เป็นการฉายภาพสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะปัญหาการเมืองเป็นเรื่องภายในแต่ละประเทศแต่ว่าเราก็อดนำมาวิเคราะห์ไม่ได้นะคะว่าการเลือกตั้งช่วงมิดเทอมช่วงกลางวาระของรัฐบาลจะเกิดอะไรขึ้นนะคะหลังจากที่ได้เห็นความเคลื่อนไหวของภาคประชาชนทั้งสองพรรคใหญ่วันนี้ออกมารวมตัวกันวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
นี่ครับ